สำหรับ Master Class วันนี้นะคะ พี่หญิงต้องการให้ทุกคนถ่ายรูป snapshot จากการเต้นที่พี่หญิงสอนไปนะคะ ทุกคนมีเวลาแค่ สอง นาที ได้กี่รูปพี่หญิงไม่รู้ แต่ต้องได้รูปที่ดีที่สุด แล้วพี่หญิงจะเป็นคนเลือก โอเคนะ
อย่างที่พี่หญิงบอกนะครับ ผู้ชนะในวันนี้จะถูกตัดสินด้วยพี่หญิงนะครับ พร้อมไหมครับน้องๆ พร้อมแล้ว โอเค
Energy
Energy ใคร
Energy
ใครเป็นคนแรกครับ
คนแรกใครคะ
โอเค เน่
ทำอะไรก็ได้ฉันไม่ผิดเพราะว่าฉันเป็นคนแรก
ขาไปยาวๆ กว้างๆกว่านี้ได้นะ สามารถเป็นข้างๆได้นะคะ
พี่เมย์อาจจะยังไม่ flow เท่าไหร่ เหมือนเขาไม่ถนัดด้านการเต้น
ก็สนุกปนความทุกข์ค่ะ คือไม่ถนัด
สามสิบวินาทีนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาเราถ่ายภาพที่เป็นเต้นด้วย ถ่ายแบบด้วยได้จริงๆ ไม่กี่ช็อตหรอก
อืม
แขนหญิงว่าหญิงว่าหงใช้แขนได้เยอะกว่านี้
หมดเวลาครับ
แม่หนูเห็นเป็นยังไงเนี่ย แม่คะแบบมันมาจาก inner เฉยๆค่ะ
วันนี้ถือว่า feel ของพาร์คดีไหม
อืม ดีนะหญิงชอบ สังเกตพอมันมีผมมาช่วยเนี่ย ภาพจะดูมีชีวิตขึ้น พักลองสะบัดผมดูนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าหมดแล้ว
Yeah. ข้อได้เปรียบของเขาคือเขามี body ด้วยค่ะ แล้วเขามี inner เห็นไหม
หนูกรี๊ดตลอดเลยแบบอ้า you แบบ hot แบบ I love you แบบสุดยอด
Yes.
หมดเวลาครับ
โอ้คือซาบรีนาเขามีความเท่ เห็นไหม
เพราะมีชะ
มันจะได้ลายที่เป็นอีก feel
พอเป็น movement ที่ sharp มันก็ค่อนข้างดี่เหมือนกัน
ใช โอ้ย
สนาคาซาบิน่าเจอมิลาฮาเฮไปเฮ้ย
มิลล่าผมหนูสวยมาก ถ้าหนูสะบัดได้หนูจะสวยมาก <laughs> เวลาคิดจะเตะจะอะไรเท้าเธอพอยแขนเขินให้ strong สะบัดผม
หันไปพี่มิล่าอยู่ตรงพื้น โพสอยู่ตรงพื้นเอาขาขึ้นมาหนูแบบ oh my god เป็นอะไร like what happened?
โอ้โห มิลล่าจะแบบลงไปคลุกคลานอยู่บนพื้นขนาดนี้ สู้ตายมากค่ะสำหรับลูกสาวหญิง จริงแล้วเนี่ยชอบทุกคน เพราะแต่ละคนอย่างที่พี่หญิงบอกว่า พอมันเป็นลายเรื่องของการเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่ไม่มีใครเหมือนกันอยู่แล้ว แต่พี่หญิงเลือกจากคนที่รู้สึกว่ามัน strong ที่สุด เพื่อเป็นตัวอย่างให้น้องๆดูว่า ถ้าวันหนึ่งเกิดต้องถ่ายขึ้นมาจริงๆ ความคมความ strong ที่พี่หมายถึงเนี่ยมันคืออะไร
ภาพที่จะขึ้นมาเป็นภาพที่พี่หญิงตัดสินในวันนี้นะครับ และวันนี้นะครับต้องแสดงความยินดีให้กับน้องเพนนี่ครับ
ที่พี่หญิงเลือกภาพนี้ สิ่งหนึ่งเลยคืออยากให้เห็น body นะคะพี่นีมีความ strong ของขาทั้งสองข้างนะคะ ที่แข็งแรง พี่ชอบการ present เสื้อนะคะ เวลาเราเป็นเป็นนางแบบเนี่ยเราต้องดูเสื้อผ้าด้วยอย่างที่พี่หญิงบอก ว่าอะไรที่เราสามารถเอามาจับเอามาเล่นได้ เพราะที่สุดแล้วเขาต้องการขายเสื้อถูกไหม สามสายตา สายตาที่มองกล้องความ strong ของสายตาแล้วมันด้วยความที่วันนี้มันเข้ากับ รูปร่างเข้ากับอะไรของเพนนีไปหมดเลย มันเลยดูเป็นเป็นภาพที่พี่หญิงชอบมากที่สุดในวันนี้ยินดีด้วยค่ะ
ยินดีด้วยครับ